คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินในทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผมHotspringCatกับเกม Blue Archive ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละคร rerun 3 ตู้นะครับผมนั่นคือตู้ของซิลิก้าปีใหม่ บุสกิปีใหม่และก็อารุปีใหม่ครับซึ่ง3ตู้นี้เนี่ยก็ rerun กลับมานะครับผมยังน่าเปิดหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับนะสำหรับท่านไหนที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าเอายังไงกับ3ตู้นี้ดีนะครับนะขอเริ่มจากตู้แรกกันก่อนเลยครับผมนั่นก็คือตู้ของฝั่งซิลิก้าปีใหม่นะครับ โดยตัวของซิลิก้าปีใหม่ครับผมนะปีนตู้กาชาทั่วไปครับผมนะสามารถเปิดหาตัวของน้องแกได้นะครับผมนะถึงแม้จะหลุด rate เป็นส่วนของต้องบอกว่าหลุดในส่วนของกาชา pick up ไปแล้วก็ตามนะครับ และในส่วนของตัวซิลิก้าปีใหม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นตู้กาชาที่มีความน่าใช้งานถือว่าต่ำพอสมควรครับถ้าเกิดเทียบในส่วนของตัวละคร rank SS นะครับผมนะที่เป็นตัวละครระดับ meta ตัวของซิลิก้าก็น่าอยู่ประมาณ rank B นะครับผมนะก็คือเป็นตัวละครที่เรียกว่า เป็นแค่ทางผ่านนะครับผมนะหรืออาจจะตกไปเต็ม rank C ซะด้วยซ้ำนะครับนะเรียกว่าตัวละคร2ดาวบางตัวยังถือว่าน่าใช้งานกว่าตัวของซิลิก้าปีใหม่พอสมควรนะ ตัวละครตัวนี้ยังมีอนาคตหรือเปล่าครับผมนะมาพูดถึงในส่วนของการเปรียบเทียบในยุคปัจจุบันกันดีกว่าครับ ว่าแล้วก็ไปเลย โดยอย่างแรกครับผมนะทำไมซิลิก้าปีใหม่เป็นตัวละครที่เรียกว่าปัจจุบันไม่น่าใช้งานนะครับนะก็มาดูในส่วนของตัวความเหมาะสมในเรื่องของสถานที่ก่อนโดยซิลิก้าครับผมนะชำนาญแค่ที่เดียวเท่านั้นก็คือในอาคารนะครับนะไปที่อื่นนี่คือเรียกว่าแทบไม่ได้เลย skill รองครับผมนะที่เรียกว่า ไม่น่าสนใจอย่างมากเลยครับผมนะที่เพิ่มอัตราการต้าน critical damage ของเราฝ่ายเราซึ่งมันก็คือถ้าเกิดฝ่ายบอสนะครับผมนะโจมตีใส่เราและตีติดคีมา damage ก็จะคีจะไม่แรงแค่นั้นแหละนะคือมันไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะทำ damage อะไรขึ้นมากเลยแล้วก็ skill รองก็ถือว่าไม่น่าใช้อย่างมากนะครับนะถ้าถามว่าจุดเด่นของซิลิก้าปีใหม่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของค่า cost skill ครับที่ถูกนะครับแค่นั้นเองหลักๆครับนะ เพราะว่าโอเคโจมตีกว้างไหมก็ถือว่ากว้างนะครับผมนะแต่ตัวละครต้องบอกเลยนะว่าตัวละครสีเหลืองที่โจมตีกว้างๆเนี่ยมันมีเยอะจริงๆนะครับนะมันก็เลยทำให้ตัวละครของตัวซิลิก้าปีใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าไม่น่าสนใจอย่างมากครับและยิ่งไม่พอครับผมนะเรียกว่าเคราะห์ร้ายกรรมซัดซะด้วยซ้ำก็คือมีตัวละครครับที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าซิลิก้าปีใหม่ก็คือตัวของโมเอะนะครับนะโดยโมเอะเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากครับผมนะชำนาญพื้นที่เดียวกันเลยครับก็คือในอาคารนะครับนะแต่โมเอะเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกลางแจ้งได้ด้วยนะ คือเซนิก้าได้แค่ในอาคารที่เดียวแต่โมเอะนี่คือทั้งกลางแจ้งทั้งในอาคารไปได้นะครับผมนะและเกียร์ skill ครับผมนะก็ค่า cost แค่ 4 แต่ damage ครับผมดีกว่านะและยังมีเรื่องของอัตราการเผาไหม้ที่ตามมาด้วย 20 วินะครับนะ skill รองครับผมนะที่เป็นการบวกพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้นะครับผมนะซึ่งเป็น skill ที่ถือว่าดีมาก และก็ถัดมาครับผมนะก็คือในเรื่องของ normal skill ที่มีผลในเรื่องของการทำ stun นะซึ่งก็แปลว่าสามารถเอาไปใช้ในการลง arena หรือไปใช้ในการลง raid boss ได้ทั้งคู่นะครับก็กลายเป็นว่าตัวของเซนิก้านี่ก็คือพอมีโมเอะขึ้นมาเนี่ยทำให้การใช้งานของน้องเซนิก้าเนี่ยตกไปพอสมควร นะดังนั้นกลายเป็นว่าตัวของเซนิก้าปีใหม่ตอนนี้ถือว่าไม่น่าเปิดเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับผมนะซึ่งเป็นตัวละคร limited นะก็คือตัวของอารุปีใหม่กันนะครับนะก็สำหรับอารุปีใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบครับผมสำหรับหลายท่านนะเพราะว่าตัวอารุก็เป็นอะไรที่เรียกว่าขายได้อยู่แล้วทีนี้เรามาดูครับผมในส่วนของ skill ต่างๆของตัวอารุกันดีกว่านะครับว่าน้องแกทำอะไรได้บ้างครับโดย รูปภาพเนี่ยผมเอามาจาก Facebook Fanpage Thailand นะครับนะก็นี่เลยครับ เป็น Blue Archive Thailand นะครับก็อย่างที่เห็นครับผมนะเป็นตัวละครโจมตีกระสุนเหลืองเกราะฟ้าชำนาญในอาคารกับกลางแจ้งเป็นหลักนะครับนะมาดูในส่วนของ skill ต่างๆครับนะค่า cost 6ก็จริงนะครับผมนะแต่ต้องบอกเลยว่าค่า cost เนี่ยเมื่อเราใช้เนี่ยเราจะได้คืนนะครับผมนะตามแต้มชั่วร้ายนะครับผมนะที่เราทำนะครับ โจมตีใส่เป้าหมายครับผมสูงสุดได้ถึง11เป้าหมายนะและแน่นอนครับผมเราจะได้ค่า cost คืนนะครับผมนะตามแต้มชั่วร้ายที่สะสมมานะครับผมนะส่วนในส่วนของ skill พื้นฐานกับ skill ตัวครับผมนะอันนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจน่าสนใจจริงก็น่าจะเป็นตัว skill ล่อนะครับผมนะคือทุกครั้งครับผมเมื่อตัวละครเพื่อนเรานะครับผมนะที่ไม่ใช่ตัวของอารุนะสามารถกำจัดศัตรูได้6เป้าหมายขึ้นไปนะครับนะเราจะได้รับแต้มชั่วร้ายมา1แต้มนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าหากมีการ up level เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เมื่อแต้มชั่วร้ายครับผมเราสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะเราก็จะโดนในเรื่องของการลดค่าพลังป้องกันย้ำนะครับนะเมื่อแต้มชั่วร้ายเราสะสมถึงเนี่ยเราจะโดนลดค่าพลังป้องกันครับมันก็เลยทำให้ตัวของอารุเนี่ยค่อนข้างจะมีแบกรับความเสี่ยงถึงระดับหนึ่ง แน่นอนครับผมนะก็ตัวส่วนนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าอารุเนี่ยถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับแต่ก็ต้องอัพประมาณสัก5ดาวปืนหนึ่งขึ้นไปนะครับผมนะอย่างที่บอกไปว่าตัวของอารุเนี่ยมี skill หลายๆอย่างครับที่ทำให้ตัวของน้องแกอ่อนแอลงนะครับนะ แต่ข้อดีของตัวละครตัวนี้คืออะไรล่ะครับผมข้อดีของตัวละครตัวนี้ก็คือค่า cost ถูกครับหลักๆเลยเพราะว่าถึงแม้ค่า cost จะเป็น6ก็ตามนะครับนะแต่เมื่อใช้ skill เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับค่า cost คืนตามแต้มชั่วร้ายทันทีมันได้ช่วยในเรื่องของการ run skill นะครับผมนะ สมมตินะครับผมนะแต้มตรงส่วนนี้ถ้าเกิดเรา up level สูงสุดนะเราจะลดได้ถึง 4 แต้มกว่าๆดังนั้นเนี่ยพอเราสะสม 6 แต้มปุ๊บเราใช้เสร็จปุ๊บเราได้คืน 4 เราก็สามารถ run skill ต่ออื่นต่อได้ทันทีนะครับนะและก็โจมตีเนี่ยก็อย่างที่เห็นสูงสุดได้ถึง 11 เป้าหมาย มันก็จะเป็นการนำร่องครับผมในเรื่องของการทำ damage ถึงดับ 1 และต่อด้วยในเรื่องของการใช้ skill ปิดเกมนะครับนะอาจจะเป็นตัวของชิรุโน่นะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของโบเอะอันนี้ก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยตัวของอารุปีใหม่นะครับผมนะถ้าจะใช้เนี่ยเราก็ต้องมีตัวละครนะครับผมนะที่มีความสามารถในการเก็บศัตรูได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันนะครับนะอันนี้คือข้อดีในส่วนของตัวอารุปีใหม่ ก็แปลว่าน้องแกเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้2 content ครับ 1 สอบประมวลผลนะครับผมนะสายป้องกันนะครับผมนะเพราะว่าสายเนี่ยศัตรูมันจะออกมาเยอะอยู่แล้ว มันจะช่วยในเรื่องของการทำคะแนนนะครับผมนะในเรื่องของการรับ skill ที่สูงขึ้น2นะครับผมก็คือ raid boss เชเซตนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในอาคารหรือกลางแจ้งก็ตามก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ และสรุปคือตู้นี้ยังจำเป็นน่าเปิดไหม ก็อันนี้นานาจิตตังครับผมนะเพราะว่าตัวละครอารุนี่ก็คือเป็นสายกลางก็ว่าได้ คือจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายอวยก็อาจจะเปิดก็ได้ครับผมนะเพราะว่าเป็นตัวละคร limited นะอวยของอารุและอย่างนี้ก็คือตัวถ้าเกิดเรามีตัวอารุปีใหม่เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ stack ครับผมเนี่ยที่ส่งผลให้กับตัวอารุล่างหลักด้วยนะครับนะ เพิ่มเติมแล้วกันครับผมนะเหมาะไหมนะครับผมที่จะมีติด ID อันนี้แล้วแต่นะครับผมนะใครที่มีเพชรเยอะเนี่ยก็จะเปิดก็เปิดก็เปิดได้หรือจะปล่อยข้ามก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ถ้าเกิดใครมีเพชรน้อยนะครับผมแนะนำให้ข้ามสถานเดียวเพราะตัวละครตัวนี้ไม่มีความจำเป็นอะไรถึงขนาดนั้นนะครับนะ ในส่วนของตัวอารุก็จะประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้เราไปอีกตัวกันถึงดีกว่านะครับผมนะก็คืออีกตัวหนึ่งนี่คือต้องบอกเลยครับว่าอันนี้ Talk of the Town มากครับก็คือตัวของมุสกิปีใหม่ก็ว่าได้นะครับผมนะเพราะว่าตัวของมุสกิปีใหม่เนี่ยมีการถกเถียงกันมาพอสมควรนะครับว่าเอายังไงกับตัวละครตัวนี้ดีได้ใช้บ่อยแค่ไหนนะครับนะ สำหรับตัวของมุสกิปีใหม่นะครับนะตัวของมุสกิก็อย่างที่เห็นนะว่าค่าคอร์สของน้องแกถูกมากครับผมนะค่าคอร์สแค่2ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ถือว่าดีมากนะครับนะมันช่วยในเรื่องของการเปลี่ยน skill ได้ดีมากๆและก็ตัวของมุสกิปีใหม่เนี่ยถ้า up เป็นค่าดาวปืน2ก็จะได้เรื่องของ skill เจาะเกราะซึ่งช่วยได้ดีมากนะครับผมนะในเรื่องของการตีตัวละครแนวหลังนะครับนะ สรุปนะครับแล้วยังไงล่ะตัวละครตัวนี้ยังน่าเปิดไหม เอาจริงต้องบอกครับผมว่า ยังน่าเปิดอยู่นะยังน่าเปิดอยู่แต่ถ้าเกิดถามว่าพี่ครับผมระหว่างมุสกิปีใหม่กับคายาโกะปีใหม่ใครใช้บ่อยกว่ากันก็ต้องบอกเลยครับว่าคายาโกะนี่คือบ่อยมากๆนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าถึงความสำคัญย้ำนะเรื่องความสำคัญเนี่ยคายาโกะปีใหม่ย่อมสำคัญกว่า แต่มุสกิปีใหม่เนี่ยเป็นตัวละคร limited ถ้าเกิดคุณพลาดตู้นี้ไปนะครับผมนะพลาดตู้นี้ไปเนี่ย คุณต้องรออีก1ปีนะครับผมนะและไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยตู้กาชาตู้นี้จะวนกลับมาอีกหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดคุณไม่เปิดกาชาปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนครับผมว่าเวลาเจอพวกสอบป้องกันหรือบอสบางประเภทครับผมนะอย่างเช่นบอส god เนี่ยคุณก็จะมีปัญหานะในเรื่องของการเอาบุสกิปีใหม่ไปลุยแล้วนะครับนะก็คือการเคลียร์บอสนะครับนะการเคลียร์ลูกน้องบอสใน wave แรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญถ้าเกิดคุณไม่มีบุสกิปีใหม่คอยช่วยนะครับ คำถามตามมาครับผมนะถ้าไม่มีบุสกิปีใหม่ล่ะเราสามารถเอาใครแทนได้บ้างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ตามมาเช่นเดียวกันอ่ะมาดูกันได้คิดครับผมนะอย่างแรกเลยครับผมนะตัวที่สามารถจะใช้แทนนะครับผมในส่วนของตัวบุสกิปีใหม่ได้นะครับผมนะมีใครบ้าง อ่ะอย่างแรกครับผมนะผมก็ขอเริ่มต้นที่เป็นประเภทกันละกันนะครับนะ ก็น่าจะเป็นตัวของฮานาโกะนะครับผมนะฮานาโกะเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถพอใช้งานแทนตัวละครโจมตีสีฟ้าได้ครับผมนะด้วยความสามารถครับผมที่มีค่าคอสที่ถูกเหมือนกัน2นะครับผมนะก็โจมตีอด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคถึงดับหนึ่งนะครับนะ เพียงแต่ว่าน้องแกเนี่ยจะชำนาญแค่ในเมืองกับกลางแจ้งเท่านั้นนะครับผมน้องแกไม่ชำนาญในอาคารนะครับผมนะมันก็เลยทำให้ตัวของบุสกิเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอช่วยได้นะครับผมนะแต่ตู้นี้กว่าจะเข้ามาก็อีกนานนะครับผมนะก็เรียกว่าใครที่จะรอเปิดฮานาโกะปีใหม่ฮานาโกะ summer นี่ก็คงต้องรออีกพักใหญ่ๆเลย อ่ะและตัวอื่นล่ะครับผมพอมีไหวไหมเอาจริงต้องบอกว่าก็พอมีบ้างอย่างเช่นตัวของจีเซนะครับผมนะแต่ถามว่าเทียบกันระหว่างบุสกิปีใหม่กับจีเซเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันแทนได้ก็จริงแต่ว่าความไวหรือการ run skill เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะ นะครับผมนะและมีใครอีกบ้างนะครับผมนะที่เหลือก็เป็นพวกค่าคอร์สแพงๆและอย่างเช่นตัวของอิโรฮะนะครับผมนะซึ่งถามว่าช่วยได้ดีไหมก็ถือว่าช่วยได้ดีแต่ก็ค่าคอร์สนี่ก็คือ6นะครับผมโคตรแพงเลยและอีกตัวนึงครับผมน่าจะเป็นตัวกลางแจ้งนะครับผมนั่นก็คือตัวของฮินาตะนะครับนะก็ค่าคอร์ส6เหมือนกัน ก็อย่างแพงครับผมนะดังนั้นเนี่ยถามว่าบุสกิปีใหม่ยังคงมีความจำเป็นอยู่ไหมโดยส่วนตัวแล้วผมก็ถือว่า มีความจำเป็นนะครับนะมีความจำเป็นอยู่ถึงระดับหนึ่ง แล้วถ้าเกิดผมจะปั้นบุสกิปีใหม่ต้องใช้ปั้นเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ถามกันมาเยอะก็บุสกิปีใหม่ครับผมแนะนำว่าถ้าปั้นขึ้นได้ก็อยากให้ขึ้น5ดาวปืน2เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ skill เจาะเกราะนะครับนะซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะมากครับผมในเรื่องของการใช้งานนะครับ นะ เนี่ยเราต้องการปลดปืนครับผมนะเพื่อจะได้ในเรื่องของการเจาะเกราะมาบุสกิค่าคอร์สก็ค่าถูกครับผมดังนั้น damage จึงไม่ได้สูงมากการมี skill เจาะเกราะมันจะช่วยในเรื่องของการทำ damage ได้ดีมากตามไปด้วยยิ่งได้เกิดเรามีของขวัญหรือดันสายใยน้องแกขึ้นไปเยอะๆก็จะยิ่งช่วยได้เยอะมากขึ้นนะครับในเรื่องของการดันบุสกิขึ้นมาครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของสรุปครับผมตู้กาชา 3 ตู้นะครับผมนะที่จะเข้ามา rerun รอบนี้มีตู้ไหนน่าเปิดบ้างนะครับผมนะก็ว่ากันไป แล้วสรุปตาแมวเอาใครเป็นที่ตั้งบ้างครับเอาจริงต้องบอกเลยนะว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดผมยังไม่มีมุสกิปีใหม่เนี่ยผมก็จะเล็งเปิดมุสกิปีใหม่ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปนะครับผมนะก็ต้องรออีก1ปีกว่าๆเลย ส่วนตู้คายาโกะครับผมยอมรับนะว่าเป็นตู้ที่มีประโยชน์และก็ใช้งานได้ดีมากๆ แต่ว่าเนื่องจากน้องแกเป็นตู้ทั่วไป มันมีโอกาสครับผมที่จะมีการหลุด rate ออกมาย้ำว่ามีโอกาสนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ฟ้าประทานกันละกัน ดังนั้นเนี่ยสำหรับโดยทั่วไปของผมเนี่ยผมจะเล็งแค่2ตู้เป็นหลักๆ ก็คือ1นะครับผมนะตู้ของคายาโกะ2ก็คือตู้ของมุสกินะครับนะคือมุสกิผมมีแล้วไงผมก็เลยตัดผ่านไปแล้วก็ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเล็งแค่ตู้ของคายาโกะปีใหม่เท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครที่ขาดทั้ง2ตู้เลยก็แนะนำเอากลับไปที่บ้าน2ตู้เลยครับนะแต่ถ้าเกิดใครมีเพชรน้อยนะครับผมนะเพชรน้อยก็แนะนำว่าให้ข้ามไปเลยดีกว่านะครับผมนะข้ามไปเลยคือยอมปล่อยทั้ง2ตู้เลยก็ได้ครับนะครับนะและค่อยไปสะสมเพชรครับผมไปรอกดตู้หน้ามากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเพชรน้อยมีไม่ถึงการันตีขึ้นมาเนี่ยเปิดไปคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการ save ครับผมเพชรนะเพื่อความชัวร์ในเรื่องของกาชาด้วย ก็อยากให้ทุกคนวางแผนกาชากันให้ดีๆนะครับโอเค วันนี้ก็คงจะมาพูดคุยเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบูด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ